สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ห่างหายจากการลงคลิปมาก็นานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอย่างที่ผมปลูกนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นงามเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าปลูกได้ในทางภาคอีสานนะครับ ต้นนี้นะครับ หลายๆคนคงไม่รู้จักนะครับ ว่าต้นที่ท่านข้างหน้าท่านผู้ชมนี้คือต้นอะไรนะครับ ต้นข้างหน้าท่านผู้ชมนี้จะเป็น พืชที่ กินหัวนะครับ หรือเป็นผลไม้นะครับ ก็คือบัวหิมะนั่นเองนะครับ ซึ่งบัวหิมะนี่จะปลูกอยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือที่ปลูกตามเขาตามดอยนะครับ ก็จะเยอะ ส่วนทางภาคอีสานนี่ น้อยมากนะครับที่จะมีคนเอามาปลูกนะครับ ผมเคยได้ไปดูคลิปอยู่คลิปนึงนะครับ ทางภาคอีสานก็ปลูกได้นะครับ ผมก็เลยลองศึกษาแล้วก็หามาปลูกดูนะครับ ตอนเอามาปลูกก็จะเป็นหัวเป็นเง่านะครับ เป็นเง่าคล้ายๆเง่าขิง เง่าข่าพวกนี้นะครับ ก็เอามาปลูกนะครับ ปลูกอันนี้ปลูกวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ก็โตพอสมควรนะครับ ต้นนี้คือแบบขึ้นต้นเดียวนะครับ ก็ต้นนี้คือใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ขึ้น2ต้นนะครับ คือฝังเป็นเง่านะครับ เขาจะแตกเยอะแตกน้อยนี่ก็เดาไม่ออกนะครับ เพราะว่าก็แล้วแต่ ว่าเขาจะขึ้นให้เราเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะน้อยก็ ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ ตอนเขาเกิด บางหลุมก็เยอะบางหลุมก็น้อยนะครับ มาดูหลุมนี้นะครับ คือแบบเยอะนะครับ ตรงนี้ หลายต้นเลย นะครับ ก็เอาเง่าลงไปประมาณ3เง่านะครับ 3เง่าเล็กๆนะครับ เขาก็จะเกิดมาเป็นต้นแบบนี้นะครับ บางหัวที่ปลูกลงไปอาจจะเน่าไม่ติดนะครับ บางหัวอาจจะติดต้น1ต้น2ต้น แล้วแต่ ความสมบูรณ์ของแต่ละเง่านะครับ นี่นะครับ ต้นกำลังขึ้นสวยเลยนะครับ บัวหิมะนะครับ ปลูกอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นสวยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าดินตรงเนี้ยเป็นดินแบบนี้นะครับ คือดินไม่สวยนะครับ เป็นดินที่ ได้จากการขุดสระนะครับ เป็นดินแดงเลยครับ ดินแดงเหนียวๆ แล้วก็ปนหินแบบนี้นะครับ ปนก้อนหินเล็กๆนะครับ มันจะเป็นดินเหนียวนะครับ แต่ใช้การปรุงดินนะครับ ก็จะเป็นการรองก้นหลุมโดยใช้แกบนะครับ แกบแล้วก็ปุ๋ยคอกแค่นี้เลยนะครับ ผมใช้แค่นี้ แล้วก็ขุดหลุม แล้วก็เอาแกบกับปุ๋ยคอกผสมกับดินที่มีอยู่แล้วนี่นะครับ ปลูกลงไปนะครับ แค่นี้เลย นะครับ แต่เขาก็ขึ้นให้ต้นเขียวสวยดีนะครับ ให้แค่ปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้ เดี๋ยวพามาดู หลุมนี้นะครับ คือหลุมตรงนี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ เกิดค่อนข้างเยอะ หลายต้นเลยนะครับ นี่นะครับ 3-4 ต้นตรงขึ้นมานะครับนี่ ตรงนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 ต้นนะครับ ก็เขาขึ้นไม่พร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกันก็จริงนะครับ การเติบโตเขาไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ผมก็ ให้น้ำ โดยการใช้น้ำหยดสายน้ำหยดแบบนี้นะครับ ที่ใช้สายน้ำหยดเพราะว่าจะได้อำนวยความสะดวกให้แก่เรานะครับ ก่อนที่ผมจะเอามาปลูกตรงเนี้ย ผมเคยปลูกแล้วนะครับ ผมปลูก บริเวณ ติดสระเลยนะครับ ติดขอบสระเลย แล้วทีเนี้ย ฝนตกช่วงเมื่อกี้ฝนตกที่แบบน้ำท่วมนะครับ ฝนตกติดต่อกันเป็นจำนวนหลายวันทำให้น้ำท่วม น้ำเต็มสระ แล้วก็บัวหิมะเนี่ยกำลังเจริญเติบโตได้ดีเลย แล้วก็น้ำท่วมขึ้นมานะครับทำให้ ต้นบัวหิมะเง่าบัวหิมะเนี่ยเน่าหมดเลยนะครับ ก็เลย ตอนนั้นก็เลยเสียหายหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสั่งซื้อมาปลูกรอบที่2นะครับ ก็ปลูกข้างบนคูสระเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีทางน้ำท่วมแน่นอนครับ ก็มาดูกันอีกทีครับ ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะได้ผล ดีแค่ไหนนะครับ อาจจะ บางทีก็อาจจะสวยแต่ต้นนะครับ แต่ไม่มีหัวให้ก็ได้นะครับ อันนี้ต้องมารอดูกันอีกทีตอนที่เขา มีหัวแล้วนะครับ ต้องมาขุดดูอีกทีว่าจะได้ผลหรือเปล่า สำหรับบัวหิมะนะครับ ผมก็ปลูกเยอะเลย นี่ครับ เอาฟางคลุมนะครับ เพราะว่าดิน แบบเนี้ย ดินลักษณะนี้นะครับ คือเขาจะ น้ำเขาจะซึมลงเร็วมากนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ ทำการเอาฟางมาคลุมหน้าดินแบบเนี้ย หน้าดินจะแห้งเร็วมากๆนะครับ ขนาดรดน้ำตอนเช้านะครับ ตอนเย็นมาคือแบบแห้งแบบนี้แล้วนะครับ ดินแห้งแบบนี้แล้ว เพราะว่าดินคูสระ เนี่ยมัน ไม่อุ้มน้ำนะครับ มันแบบน้ำจะซึมลงไปเร็วมากนะครับ ก็ต้องหาอะไรมาคลุม หาฟางมาคลุมหน้าดินนะครับ เพื่อให้ หน้าดิน เพื่อให้บริเวณรอบๆต้นบัวหิมะ ต้นไม้เราเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ บางต้นก็กำลังออกมายังไม่โตเลยต้นนี้ มี หลุมนี้มีต้นเดียวนะครับ บางทีเขาก็ยังไม่ขึ้นมาหมดนะครับ พอผ่านไปสัก1 เดือน2 เดือนอาจจะขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ยังไม่ การันตีว่ามีแค่ต้นเดียวนะครับ นี่ครับ เกิดทุกหลุมนะครับที่ปลูกลงไป ก็กำลังงามเลยนะครับกำลังงาม คลิปนี้ก็มาถ่ายบัวหิมะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าทางภาคอีสานก็ปลูกขึ้นนะครับ แต่เรื่องหัวของบัวหิมะนี่ไม่การันตีนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่าต้องมารอติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่อง Love Kaset Buriram ก็ มาถ่ายให้ได้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจก็มีนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ก็จะเป็นชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง Love Kaset Buriram ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ